แอคคอร์ดปี97นะครับ ภาษี65เกียร์ออโต้ มีซันรูฟบนนะครับ ภายในเบาะ หนัง กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ด้านบนซันรูฟไฟฟ้านะครับ ใช้งานปกติ คันนี้ตำหนิมีปั้มนำ้รั่วนะครับ ระบบแอร์มีรั่วซึมเติมน้ำยาไปแล้วเย็น แต่ทิ้งไว้นานๆน้ำยาออกหมดนะครับ นี่แหละ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ นี่ตำหนิ มีเริ่มผุ 25,000 ครับคันนี้ นี่ครับปั๊มน้ำบริเวณนี้หยด น้ำเริ่มมีดันแล้วนะครับ เครื่อง F22B 2ระบบนะครับ น้ำมันกับ LPG 2ระบบใช้งานปกติเลย มีตำหนิสีไม่สวย สีไม่สวย ปั้มนำ้รั่ว แล้วก็ฝาสูบน่าจะโปรเกนน่าจะเริ่มมี โป่ง แล้วก็แอร์นะครับ แอร์มีรั่วซึมในระบบ แต่รถขับนิ่มมากเพลาขับไม่ดังเลย นะครับ ช่วงล่างดีหนึบๆ ความร้อนนะครับขับไกลๆ ไปกลับประมาณ 40-50 โลน้ำจะหายนะครับ รถมีเก็บงาน คันนี้ก็ ขายยกคันนะครับ 25,000 หรือต้องการแยกอะไหล่นะครับทุกชิ้น ก็โทรติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ 087-188-2272 นะครับ ยกคันไม่ไปแยกอะไหล่แล้วก็ขายนะครับแยกทุกชิ้นเลย เกียร์สมบูรณ์ ไม่รอนะครับเกียร์ไม่รอ ตำหนิก็มีรถ แอร์ไม่เย็น แอร์ มีรั่วซึมในระบบนะครับ ไม่แน่ใจว่ารั่วตรงไหนผมอัดน้ำยาแอร์ดูแล้วก็ เย็นได้พักหนึ่ง นะครับ เอกสารชุดโอนมีครบเลยคันนี้ภาษี65รถขับได้นะครับ ระบบไฟลงไฟเลี้ยวติดครบ ราคาก่อนตัดสร้างนะครับ ยกคัน ท่านใดที่อยากไปปั้นนะครับ มีเก็บสี ไล่เปลี่ยนโปรเกนฝาสูบใหม่ เปลี่ยนปั้มนำ้ใหม่นะครับใช้งานได้ แอคคอร์ดไฟท้ายก้อนเดียวเครื่อง 2002 F22B รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ รถเก่ามือสองนะครับคันนี้ขายตามสภาพ ก่อนแยกอะไหล่นะครับหรือสนใจอะไหล่ชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับอะไหล่มือสอง อะไหล่ถอดนะครับของเรามีหลายคัน นะครับพอมีขายนะครับแล้วก็รถคันสมบูรณ์ก็มีขายนะครับ ก็ฝากเข้าไปดูนะครับทางช่อง YouTube ของเรา แล้วก็ Facebook นะครับหนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับยังไงก็ฝากขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาดู ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอของเรา สำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับ